Hyvä! Ui!
Se voi. Mitä mä
เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าพี่เพลงทำอะไรเนาะ วันนี้พี่เพลง เป็นลูกจ้างของคุณแม่นะคะ วันนี้คุณแม่จ้าง5 ยูโรเนาะ บวกอีก5อ่ะให้ ถอนหญ้านะคะ แล้วก็ตัดหญ้าในสวนหลังบ้านนะคะ หลังจากที่เมื่อวานพ่อน้องตูลี่เนี่ยเขา ขับรถตัดหญ้าไถไปหมดละ นะคะ หญ้าก็เริ่มเตียนแล้วนะคะ ในฤดูร้อนเนี่ยพวกเราจะตัดหญ้าประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพราะว่าหญ้าจะขึ้นเร็วมากนะคะ แต่หญ้าบริเวณที่มันติดอยู่กับขอบสวนสตรอเบอรี่เล็กๆของเราอย่างเช่นพวกนี้เนี่ย เครื่องมัน เขาเรียกว่ามันตัดไม่ถึงนะคะ ก็คือจะต้องใช้แรงมือในการตัดนะคะ ต้นที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือต้น อุ้ยตูลี่แม่ตกใจหมดเลยลูก ต้นสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน
Moi!
เนี่ยค่ะ สวัสดีทุกคนก่อนลูก
Oletko löytynyt
สตรอเบอรี่ยังไม่ออกลูก
Minä näin yksi.
ไหนอึกเสียอันไหนเห็นอันไหนอันนึง มันยังไม่ออกค่ะ สตรอเบอรี่กำลังแตกยอดนะคะ หลังจากที่เขาโดนหิมะปกคลุมอยู่ 3-4-5 เดือนนะคะ ครึ่งปี <laughs> ตอนนี้ก็ กำลังแตกยอดแตกใบนะคะ สักพักหนึ่งก็จะออกดอกเมื่อเห็นดอกแวบๆนะคะ ดอกเขาจะเป็นดอกสีขาวเนาะ ตอนนี้พี่เพลงก็กำลังถอนหญ้านะคะ
คนเลือกด้วยเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้คุณแม่ก็ต้องใส่ อะไรใส่ ใส่ หน้ากากอนามัยนะคะเนื่องจาก ฝุ่นข้างนอกเยอะมากนะคะเป็นเกสรดอกไม้แล้วเราก็เป็นคนที่ แพ้เกสรดอกไม้คือเราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะเอาเกสรดอกไม้มาได้ยังไงมาจากไหนนะคะเนี่ยค่ะทุกคนดอกเหลืองๆนะเนาะดอกฟันสิงโต เนี่ยค่ะพี่เพลง จัดการสังหารเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมดูสวนหลังบ้านของเรานะคะว่า ไปถึงไหนกันแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตใช้เลน 5ดีกว่าเนาะอันนี้ถ่ายเลน1มันไม่ค่อยอันนั้นนะคะ สภาพอากาศที่ประเทศฟินแลนด์วันนี้นะคะทุกคนก็คือท้องฟ้าเนี่ยจะ ไม่มีเมฆเลยนะคะจะเป็นสีครามสวยงามนะคะ ตอนนี้ดอกไม้หลังบ้านของเราก็เริ่มแตกยอดเริ่มออกดอกให้เห็นกัน ประปรายแล้วนะคะทุกคน มีหลากหลายชนิดนะคะส่วนรกเป็นนิดนึงนะคะเนื่องจากเรา ไม่ค่อยมีเวลามาหลังบ้านเอาพูดจริงๆก็คือขี้เกียจนั่นเอง <laughs> นี่ค่ะคือดอกฟันสิงโตนะคะซึ่งดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยจะเป็นวัชพืชของคนฟินนะคะเขาถือว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะคะ แต่คุณประโยชน์เขาเนี่ยมีมากมายนะคะมีเยอะเลยนะคะหลายอย่างเราจะ เห็นบางคนบอกว่าเอาดอกไปทำชานะคะเอาใบเอาอะไรเนี่ยไปต้มกินได้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะซึ่งน่าจะเป็นแม่ย่าที่เขา ปลูกไว้เมื่อตอนที่เขายังอาศัยอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เป็นพันธุ์สีแดงกลีบก็คือไม่ได้เป็นกลีบซ้อนนะคะก็คือมี5 6 7 กลีบของเขานะคะออกดอกอุ้ยสวยงามแดงนะคะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นดอกขาวๆมันร่วงหมดแล้วค่ะทุกคนเราเสียดายที่เรา ไม่ได้ถ่ายในช่วงตอนที่เขากำลัง ดอกสวยๆออกดอกสวยๆเนาะ ไปกันค่ะ ตรงนี้ก็พี่เพลงตัดเรียบร้อยแล้วหญ้านะคะ จ้างเขา5 ยูโรนะคะทุกคนเนื่องจาก ถ้าเรา ใช้เขาฟรีๆเนี่ยฝรั่งเขา พ่อน้องตุลีเขาไม่ค่อยใช้ ฟรีๆนะคะเขาถือว่าการทำงานต้องได้เงินนะคะฉะนั้นฝรั่งบ้านนี้เนี่ยเขาจะคิดว่าต้องทำงานเท่านั้นถึงจะได้เงินนะคะ เนี่ยค่ะก็พี่เพลง ตัดไปหมดเรียบร้อยแล้วดอกฟันสิงโตเมื่อกี้นะคะดอกฟันสิงโต เนี่ยค่ะนู่นพี่เพลง ไม่มีเงินหรอกลูก
Minä ei halua tuonne alle, sitten minä ei yletty painaa ja minä ei saa painaa sitten.
เถียงกันเรื่องใส่
Minä
เข็มขัดนิรภัยนะคะทุกคน
Kuka laita sulle aina?
ไปกันค่ะ
ซื้อที่ห้างเยอะๆกว่านี้ยังถูก
หมดกี่บาทเมื่อกี้สั่งแค่เครื่องดื่มไหนเอาบิลมาให้แม่ดูนะคะพี่เพลงหน้างอเลยนะคะทุกคนเพราะว่าจ่ายเงิน ค่ากาแฟแม่นะคะ แล้วก็ค่าน้ำโค้กน้องตูลี่เนาะวันนี้วันเสาร์น้องตูลี่สามารถกินน้ำโค้กได้นะคะ ปกติก็กินบ่อยนะคะ หมดไปเท่าไหร่ลูก 9 ยูโรกับอีก 10 ก็ประมาณ 350 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า เครื่องดื่มกับไอติมที่ประเทศฟินแลนด์ 350 บาทได้อะไรบ้างนะคะ คนนี้เป็นเจ้าภาพนะคะวันนี้ เอ้าเอ้าโอ้ยลมแรงนะคะ 12 องศาวันนี้นะคะไหนดูพี่เพลงเดี๋ยวเรามาดูกับคง <laughs> น้ำดื่มนะคะอุ้ยลมแรงมาก ไหนดู
Anna Madini
ให้ตูลี่ดู อันนี้เอ้ยของแม่ กาแฟเย็น กาแฟใส่น้ำแข็งนะคะ แต่คนที่ฟินแลนด์เนี่ยเขาไม่ค่อยกินกาแฟแล้วใส่น้ำแข็ง แก้วนี้ 4 ยูโร แล้วก็ใส่ไม่เต็มด้วย <laughs> ดูเอาเปิดให้แม่ดูสิ ลองโชว์ดูสิ มันเป็นยังไง โอ้ย น้ำแข็ง3ก้อน4ก้อนทุกคน 4 ยูโรนะคะ 150 บาท ทุกวันนี้ข้าวของก็แพงขึ้นเนาะ แล้วของตูลี่เท่าไหร่ ของตูลี่น้ำโค้ก ของพี่เพลงอะไรชูรสเหรอ
Can I
ไอศครีม
yours?
กล้วยหาย
Äiti, avaa sun pilli.
โย Odota hetki.
Avaa sun pilli, Lilia.
ดูของพี่เพลง 80 บาท 90 บาท กินไปเถอะนะนะคะ